ฝนตกแฮงขนาดนี้อัน เดี๋ยวเจ้าไปร้านค้าให้แน่เด้อ
ไปซื้อหยัง
ไปซื้อปลาทูมาทอด กินทอด เออ กินทอดปลาทูแล้วกันเฮามื้อนี้ฝนตก กางฮ่มไปเด้อ
กางแล้วฝนตกปานนี้
เออ ไปไปไป ไปซื้อมาให้แน่
เอาจักเข่ง
เอามาสองอันก็ได้
ยายแตงสิว่าให้บ่น้อนี่ ปลาทูบ่มี
มาแล้วบ่ มีบ่ล่ะ
หากันสามร้านพุ้นน่ะ
ไปสามร้านพุ้นติ
ปลาทูมันบ่มี
ปลาทูบ่มี แม่แฮงได๋บัดนี้
มันมีแต่ปลานี่คือกันสามร้านเลย แล้วร้านสุดท้ายมา
เอาร้านสุดท้าย
ปลาทูมันบ่มี
ไสมันเป็นปลาหยังนี่ยายอัน
ปลาที่แหม เจ้าบอกปลาทูแม่นติ
ปลาที่ <laughs> เจ้าได้มาจักอันปลาที่เจ้า
สองเข่ง
สองเข่ง ใส่เอาออกมาข้างในดู เอาวางหัวใหม่ก่อน โอ้ ฝนก็ตกเนาะ เฮ้อ เข้ามา เข้ามา ใส่เบิ่ง
นั่นน่ะ บ่มีได้ปลาทูเจ้า
ได้ปลาที่มา
นั่นน่ะ หาเบิ่งสามร้านแล้วแหม
ปลาทูบ่มี
บ่มี
ก็นี่ล่ะเขาเอิ้นปลาทูพะยาน
ปลาทูจังได๋
ก็ปลาทูตัวนี้
มันสามตัวแหม
ก็ปลาทู เขาใส่เข่งนี่สามตัว
ปลาที่
ปลาที่ติ
เขาเคยเห็นมันอยู่ในเข่งสองอันนี่ที่เคยซื้อแต่ละเทื่อ
เอามา เอามา มันสิทอดได้บ่
ทอดได้โพด
โอ้ยเนาะ ปลาทรี ปลาทรีว่าซั่น นี่ติปลาที่เจ้า
ปลาที่แหม
ใส่มาสองอัน
สองเข่ง
เอาใส่ถุงมา ข้อยสิไปทอดให้เร็ว
เคยซื้อแต่สองตัว สองตัวเลยปลาทู
โอ้ย
สองตัวนี่เข่งไหม
เออ
อันนี้ตัวน้อยสามตัว มันบ่มีแหมปลาทูแบบนั้น
ปลาทูแบบนั้นบ่มี
อันนี้มันปลาที่ด้วยนี่
ข่อยละปวดหัวกับเจ้าละ เอามา
มันแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บคือเก่าละ
เอา
มาสิไปทอดมาให้ มื้อนี้กินปลาที่เนาะ กินปลาที่
ปลาทูบ่มี กินปลาที่หั่นล่ะ ไปหิวข้าวแล้ว
เอา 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 เข้ามา ฝนตก